สวัสดีครับวันนี้กลับมาเจอกันใน After Effects มีคนส่งคลิปการทำข้อความในลักษณะนี้มาถาม คือมันไม่ใช่เป็นการสั่นหรือพริ้วไหวเหมือนคลื่น แต่มันจะเป็นการสะบัดกระพือเหมือนธง สุดท้ายก็ลามมาจนถึงแอนิเมชันตัวนี้ที่เราจะทำกันในวันนี้ ไปเริ่มกันที่เปิด New Composition ขึ้นมา ขนาด 1920 x 1080 30 frame per sec ตั้งชื่ออะไรก็ได้ 20 วินาทีกด Ctrl Y สร้าง Solid Layer ตั้งชื่อเป็น Background เป็นสีดำ คลิกโอเค กด Ctrl D Copy มา ไปที่หน้าต่าง Effect and Preset พิมพ์คำว่า Ramp เอา Gradient Ramp เข้ามาใส่ ปรับโหมดเป็น Add ไปที่หน้าต่าง Effect Control ปรับเป็น Radial Ramp Swap ปรับสีเป็นสักประมาณนี้กะเอา ส่วน Start Ramp เลื่อนลงมาตรงกลาง 540 ตัวนี้เลื่อนมาฝั่งนี้ ไปเอาโลโก้มา โลโก้ของใครก็ของท่านเอาเข้ามาใส่ กด S ผมปรับสเกลสัก 59 เลื่อนขึ้นไป พิมพ์ข้อความตามอัธยาศัย คลิกขวา New Text พิมพ์ข้อความตามอัธยาศัย สีสันฟอนต์ก็ตามอัธยาศัยเช่นกันเอาประมาณนี้ ถ้าจะตามผมก็ Big Noodle Title คลิกเข้าไปกด V เปลี่ยนเป็น Selection Tool ดึงลงมาจัดตำแหน่งให้สวยงามเอาโลโก้ขึ้นไปไว้ข้างบน ดึงลงมาข้างล่างอีกสักนิดหนึ่ง คลิกตัว Background กด Ctrl D เอาไปไว้ด้านบน แล้วไปเอา Gradient Ramp ออกไปที่ Rectangle Tool เราจะ mark ใส่เจ้าตัวนี้ ดับเบิลคลิก เมื่อ mark แล้ว ดับเบิลคลิก หมุนซะหน่อย ปรับเป็น normal ก่อน กะดูนะครับ หมุนอีกหน่อยก็ได้ แล้วขยายให้มันกด Ctrl ด้วย ประมาณนี้ ปรับเป็น Invert กด Ctrl Shift Y เปลี่ยนสี ไปจิ้มกับสีนี้ละกัน ตัวหนึ่ง โอเค คลิกกด Ctrl D Copy มาอีกตัวหนึ่ง กด M คลิกที่ Mask Path ตัวล่าง ลากคลุม 2 จุด ดึงพลิกกลับมาหน้านี้ แล้วเอา Invert ออกไปเปลี่ยนสี กด Ctrl Shift Y จิ้มสีนี้มาอีกสีหนึ่งคลิก โอเค ได้มา 2 สี จากนั้นก็เลือก 2 ตัว กด Ctrl D อีกทีหนึ่ง เอาไปไว้ด้านบน ไปที่หน้าต่าง Effect and Preset พิมพ์คำว่า Saber เอา Saber ผมเคยทำคลิปสอนอยู่นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดปลั๊กอินฟรีตัวนี้ก็มีอยู่ในคลิปแล้ว เอา Saber เข้ามาใส่ครับ ใส่ทีละตัวก่อนก็ได้ เอาตัวนี้ไปที่หน้าต่าง Effect Control มาที่ Customize Core ก่อนเลย เปลี่ยนเป็น Layer Mask ปรับโหมดเป็น Add ตัวล่างสีเหลืองนี่ ดังนั้นก็มาจิ้มสีนี้เลยครับ ฟุบเข้าไป ส่วนตัวนี้กด M คลิกที่ Mask Path ลากคลุมเช่นกัน พลิกกลับไปฝั่งโน้นแล้วก็มาปรับ Invert ออกไป ไปเอา Saber เข้ามาใส่ ฟุบ Customize ปรับ Saber เป็น Layer Mask ปรับโหมดเป็น Add ฟุบเข้าไป เป็นการจัดฉากประกอบฉากเมื่อเรียบร้อยดังนี้ ไปที่หน้าต่างโปรเจกต์ครับ ไปเอาลายผ้ามาทำเป็น texture หน่อย ลายผ้าตัวนี้ไป search หาได้ สิ่งที่เราจะใช้ในการทำแอนิเมชันตัวนี้ ส่วนที่ยากเราจะไม่ทำ อย่างเช่นอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าทำในโปรแกรม 3D มันจะง่ายกว่าในการ Simulate สำหรับเจ้า Texture ไปดูที่ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ เป็นลายผ้าประมาณนี้ฮะ ผ้ากระสอบอะไรทำนองนั้น กลับไปผมมีอยู่แล้วตัวนี้เอาเข้ามาใส่เลย เอาไว้ใต้ Saber ลดขนาดเพราะว่าลายมันใหญ่ไป ลดขนาด กด W แล้วปรับมุมเอียงๆนิดนึง ไปที่หน้าต่าง Effect and Preset พิมพ์คำว่า Motion Tile เอา Motion Tile เข้ามาขยายให้เต็ม Output Width ขยายไป Output Height ขยายให้เต็ม ซูมเข้าไปดู ปรับสีมันหน่อย ไปที่หน้าต่าง Effect and Preset พิมพ์คำว่า Level Level เอา Level เข้ามาใส่ ปรับให้มันชัดขึ้นก็ดึง Input มาสักประมาณนี้ ทีนี้ผมอยากได้สีดำเยอะขึ้น เราก็ อีกสักหน่อยหนึ่งประมาณนี้ กด T ลด opacity เหลือ 50 แล้ว blending mode เป็น multiply ด้วย multiply กันเยอะเลย animation ตัวนี้ อ้าว เริ่มสวยละ ประมาณนี้ เมื่อได้ดังนี้เราก็ลากคลุม ชุดนี้ คลิกขวาทำ pre-compose ปุ๊บเข้าไป ตั้งชื่ออะไรก็ได้ move all attribute คลิกโอเค มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องใช้ นั่นก็คือพิมพ์ search หาคำว่า abstract white satin texture background อะไรประมาณนี้ของฟรีก็มี อย่างตัวนี้ก็ฟรี ตัวนี้น่าจะฟรี มันมีอยู่ใน YouTube หรือจะไปหาที่ Shutterstock ก็ได้ ของผมก็มีทำคลิป abstract พวกนี้ขาย เราอยากให้ธงมันพริ้วลายไหน ก็ไป search หาไปซื้อหรือจะหาของฟรีใน YouTube ก็ได้นะครับ ลักษณะประมาณนี้ ไปเราไปใช้กัน นี่ผมมีมาแล้วก็คือ abstract white satin เอาเข้ามาไว้เหนือ layer นี้เอาไว้ใต้ saber ขยายสเกลให้เต็มจอหน่อย ฟุบปิดตา saber ก่อนก็ได้ ไปที่หน้าต่าง Effect and Preset พิมพ์คำว่า Level เอาเข้าไปใส่ ปรับสีกันให้ชัดเจนหน่อย ประมาณนี้ ปิดเสียง ปรับ Blending Mode เป็น Multiply อีกเช่นกัน นี่ เห็นไหมฮะ มันเริ่มสวยแล้ว แต่ตัวหนังสือตัวธงมันไม่ได้พลิ้วตามมาด้วย ดังนั้นมายืนอยู่ที่ตรงนี้ แล้วไปที่หน้าต่าง Effect and Preset พิมพ์คำว่า Displacement Map ใช้ Displacement Map เข้ามาใส่ในตัว Pre-comp ของฉากที่เราจัดไว้แล้ว ปรับค่า Displacement Map Layer เป็นตัว Abstract ก็คือ Layer 3 เปลี่ยนจาก Red เป็น Lightness Green ก็เปลี่ยนเป็น Lightness ด้วย เราจะได้เป็นแบบนี้ ตัวหนังสือก็จะมีการเด้งขึ้นมาด้วย แต่รู้สึกว่ามันจะน้อยไปหน่อย ดังนั้นมาปรับค่า vertical กับ horizontal สักอย่างละ 20 มันจะได้เท่าๆกัน เวลามันเอียงมันก็จะเอียงเป็น 45 องศานะครับ เท่ากันแบบนี้ แล้วตัวนี้มันพับเนี่ย เรามาเปลี่ยนจาก center map เป็น stretch ให้มันยืด ทีนี้พอยืดเสร็จมันหด เพราะมันถูกย่นเข้าไป ดังนั้นเรากด S ครับ ขยายสเกลเป็น 110 110 เราก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่ มันก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้ถ้าจะให้สวยกว่านี้ ถ้าจะให้สวยกว่านี้นะครับ ให้เราทำแบบนี้ครับ เราไม่ต้อง multiply แต่เราจะใช้วิธี Luma Matte Luma Matte พอคลิกดูเป็น transparency จะเห็นแค่ผิวบน ต้องมาทำ background เพิ่มครับ ลากคลุม 2 ตัวนี้กด Ctrl D Copy ดึงลงมาไว้ด้านล่าง ปลด Luma Map ออกก่อน แล้วดึงเจ้า Abstract เอามาไว้ด้านล่าง เราจะเอา Abstract เนี่ยมาทำเป็น Background ต้องเอาตัวนี้มาทำเป็น Background เพื่อความชัวร์เราก็ทำ Alpha Matte ซะเลย กับตัวฉากของเรานะครับทำ Alpha Matte เพื่อความชัวร์และจะได้เป็น Background ซึ่ง Background มันก็ควรจะดำถูกไหมครับ เราก็ต้องปรับตัวนี้ครับ ให้มันเข้มๆหน่อย ส่วนตัวบนนี่ตัวบนเนี่ยเปิดตัวบนได้ละฟุบตัวบนปรับให้ขาวๆหน่อย สักประมาณนี้ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ สวยงาม ลองเปิด Saber ดู มันก็จะเลื่อนไปแล้วแหละ คลิกกดลูกศรเอาก็ได้ครับ เล็งให้พอดี จะไม่พอดีก็แล้วแต่ถ้าอยากไม่พอดี ก็ประมาณนี้ คลิกลงมา เลื่อนลงมาอีกนิดหนึ่งปึ๊บอีกนิดหนึ่งจริงๆแล้วพวก displacement map พวก Saber พวกนี้ผมมีคลิปสอนอยู่นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูก็ไป search หาดู ไปคลิกคลิกไล่เลือกดูมาดูกันครับ สุดท้ายแล้วเราก็จะได้เป็นแบบนี้ ผม render ได้ไม่หมด เอาแค่นี้ละกัน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ